เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาชาติไทยให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย ระยะทางจะเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย ความดีงามที่สร้างไว้ไม่มีเลือน ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครองให้มีสุขหาใครเหมือน เกียรติภูมิจะปรากฏเป็นหลักเรือน คอยย้ำเตือนตราตรึงตราบนิรันดร์
นางสาวพรทิพย์บริสุทธิ์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2495 บ้านเลขที่ 20 หมู่ 8 ตำบลสวนหลวง อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ 22 หมู่ 4 ซอยเศรษฐกิจ 22-2 หมู่บ้านเศรษฐกิจ แขวงบางแคเหนือ เขตบางแค กรุงเทพมหานคร ระดับการศึกษา คุณครูพรทิพย์ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพครูชั้นสูง วิทยาลัยครูบ้านสมเด็จเจ้าพระยา กรุงเทพ สำเร็จการศึกษาบัณฑิต เอกวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ปทุมวัน สำเร็จการศึกษามหาบัณฑิตเอกชีววิทยา มหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลก และคุณครูพรทิพย์ได้รับประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพ การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง จังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ 30 เมษายน ปีพุทธศักราช 2538 คุณครูพรทิพย์ดำรงตำแหน่งอาจารย์ 2 โรงเรียนบรมราชินีนาถราชวิทยาลัย และปฏิบัติราชการเรื่อยมา จนกระทั่งเกษียณอายุราชการในปัจจุบัน รวมอายุราชการได้ 34 ปี 3 เดือน
อยู่คนละสวง ไม่ห่วงถ้ามีสัมพันธ์ ขอบฟ้า แม้จะคนละฟ้า
นายวิทยาอินเอี่ยม ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ เกิดเมื่อวันที่ 24 เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2497 ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 12 หมู่ 3 ตำบลโคกสะอาด อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับ เหรียญจักรพรรดิมาลา ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ พละศึกษา ประวัติการรับราชการ เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2519 ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ณ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา เขตพญาไท กรุงเทพ เมื่อวันที่ 1 เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2538 ดำรงตำแหน่งอาจารย์สอง ณ โรงเรียนบรมราชินีนาถราชวิทยาลัย จังหวัดราชบุรี
รักข้ามขอบฟ้า รักคือสื่อภาษา สวรรค์ อาจมีใจ คนละดวงต่างเก็บอยู่คนละสวง ไม่ห่วงถ้ามีสัมพันธ์ ขอบฟ้า แม้จะคนละฟ้า ห่างไกลกันมากแต่ก็ฟ้า เดียวกัน รักข้ามขอบฟ้า ข้ามมา ผูกพัน ผูกใจรักมั่นสองดวงให้เป็นดวงเดียว ลาลา ลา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  ลา ลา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 